กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปั๊มน้ำมันขอพูดบ้างหลังสาวเอาแกลลอน สอง ลิตรไปเติมน้ำมัน เจ็ดสิบบาทได้ไม่ถึงครึ่ง ย้ำถ้าลูกค้าท่านใดไม่มั่นใจมาตรวจสอบได้เลย จากกรณีที่หญิงสาวรายหนึ่งโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กหลังไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งโดยเอาแกลลอนขนาด สอง ลิตร ไปเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ เจ็ดสิบบาท ตัวเลขหน้าหัวจ่ายโชว์ว่าได้น้ำมัน หนึ่งจุดแปดสองสอง ลิตร ลิตรละ สามสิบแปดจุดสี่สอง บาท แต่ปรากฏว่าเมื่อยกแกลลอนมาดู แทนที่จะได้น้ำมันเกือบเต็มแกลลอนกลับได้ไม่ถึงครึ่ง โดยเธอโพสต์ข้อความว่านี่คือน้ำมัน หนึ่งจุดแปดสองสอง ลิตร เจ็ดสิบบาท แต่ขวดนี้แค่ สอง ลิตรนะ เตือนลูกค้าสังเกตด้วยนะคะ เวลาเติมน้ำมัน แฮชแท็กดีนะ ขวดใสเลยเห็น หยิบยกมาให้ดู จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโซเชียลมีเดีย ล่าสุดนายสุทธิพงศ์พรพงษ์ไพศาล ผู้ดูแลสถานีบริการน้ำมันปตท.สหกรณ์เกษตรกระทุ่มแบนได้กล่าวถึงเหตุการณ์ดังกล่าว ขอโทษลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการเนื่องจากเด็กปั๊มอาจเกิดความสะเพร่า ไม่ได้ดูมิเตอร์ว่าเวลายกมือจ่ายแล้ว เครื่องทำงานแล้วหรือยัง หรือค่าเซ็ตเป็นศูนย์หรือไม่อย่างไรก็ตามทางเราได้มีการตรวจสอบหัวจ่ายทุกเดือน และตรวจสอบระบบไปเมื่อ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอโทษทางลูกค้าด้วยที่อาจได้น้ำมันไปปริมาณที่ไม่ครบตามจำนวน สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มั่นใจก่อนเกิดเหตุการณ์นี้ราวสองวันสามารถตรวจสอบได้ ทางสถานีบริการน้ำมันยินดีจะดึงข้อมูลรายการย้อนหลังให้เพื่อดูว่าท่านได้น้ำมันไปครบหรือไม่ และวันนี้เราจะสาธิตการทดสอบน้ำมัน ห้า ลิตรว่ามันผ่าน และจะได้เข้าใจว่ารายการเหล่านี้ผ่านมาตรฐานแน่นอน ซึ่งได้ผ่านการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐและ พี ที ที อ เข้ามาตรวจสอบเป็นประจำอยู่แล้ว ทางเรามั่นใจว่าสถานีบริการน้ำมันของปตท.เรายังคงมีมาตรฐานเต็มคุณภาพอยู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่คาดคิด และทางเด็กปั๊มไม่มีความเชี่ยวชาญพอที่จะตรวจสอบหัวจ่ายดูก่อน ขอขอบคุณสยามนิวค่ะ